เอาเปลี่ยนใหม่บัดนี้เอ้าพี่พอหมอแค้นก่อนกับไฟแห้งพะโล้ได้เลย <laughs> เอายาวโหลดพอยาวโหลดเจ้าขึ้นมาได้ยาวโหลดพอยาวอย่างเดียวบัดนี้ ไปสิหนึ่งเรื่องจังหน่อยพ่อบานนี่สิหนึ่งเรื่องจังหน่อยเออ ว่าไหลก็บ่ได้ตอนล่ำไหลก็บ่ดีบ่ล่ำเพิ่นไหล <laughs> ไอ้แม่ข่อยฟังล่ำหลายๆ อันให้ถามเนี่ยพี่มีเมียเหรอไปผู้ดีจังสี่มีเมียเหรอไป
ตอนนี้บ่ทันมี
ตอนนี้พอท่านมีเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียพี่ไม่มาแสดงว่าเมียพี่ไม่มี เออขันเสียวเมียนี่เบิ่งย่อยว่านาภาพเป็นตัวอย่างเด้อพี่เด้อ เออเอาผู้น้อยผู้จ้อยนี่ข้านเมียนขี่เมียนเหี่ยวมัน เอาซ้ำย่อยวรรณภานี่พอดีเออคันได้ซ้ำนี่พร้อมสีหางสีนี่สีได้สีดีไปหนาสีไปสีมาสียามปัญญังได้อพี่ เอาเด้อพอนี้ละพอพ่อข้าแล้วสภาใจเดินยางมองเบิ่งสองไม่ลอกข้างบกหัวใส่ไม้หางลองแบกท่าออกท่าเดินดงน้องนางสาวบาจีสาวจ้อยอ่อนสดลายแม่นเด้อป้าทรกาหน่อยอ่อนศิลาปาแม่นลำก่อนสิจะเดินอยู่ได้จนเท่ากระทั่งการขอวิงวอนทุกทุกท่านทุกท่านคิดอ่านปรับปรุงให้พายุแม่สีลมอยู่ยงคงที่จังหวะลำเด้อแม่นเดียวนี่สิพันนวดย้อนเสลนเลยนั่นน่าเป็นจังหวะคารวะปลุกใจคอยทาโนมันขึ้นฟันพลำย้อนใส่สันจันแล้วจำพระเจ้าใส่เสียงแคนตามเสียงลำนำกันกันเจ้าพ่อข้าวเลี้ยวแขนขาฟอนแน่น